เอาละครับเพื่อนวันนี้กลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูตัวเกม Metaverse ครับ และก็เป็นข้อมูลใหม่แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ที่ผมได้ทำออกมานะครับผมก็ถ้าใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ เป็นข้อมูลน่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังรอคอยนะครับกับเกม Metaverse หรือเกมเศรษฐี สอง นั่นเอง และได้ประกาศนะครับจาก Official นะอย่างเป็นทางการเลยนะครับวันที่ สิบเก้า เมษายนเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทุกคนเนี่ยก็จะได้เล่นแล้วนะครับสำหรับภาคใหม่หรือเกมเศรษฐี สอง นั่นเองครับ
เพื่อนๆที่ดูวิดีโอแล้วอย่าลืมครับกดไลค์ให้กับคลิปนี้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบอย่างเป็นพิเศษครับกดขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงนี้ครับพอเพื่อนๆกดปุ่มนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ตรงนี้ได้ และใส่จำนวนเงินตรงนี้ได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆครับจะขึ้นคอมเมนต์และเป็นจำนวนเงิน เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยครับผม
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุด
และสำหรับแพ็กเกมใหม่ล่าสุดครับสำหรับเรกาลอนจีตอนนี้ก็มีแพ็กทาง OverTopup จัดให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับก็ดูราคากันได้นะครับทางด้านขวามือเนี่ยก็คือราคาจริงที่เราต้องเติมเข้านะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองแน่นอนครับสำหรับ OverTopup ครับ
เริ่มแรกครับผมขออธิบายในเรื่องของ Metaverse ครับซึ่งคำว่า Metaverse เนี่ยของเกมเศรษฐี สองเนี่ยก็คือโลกเสมือนจริงนะครับเขาก็จะยกแผนที่หรือ map ครับผมที่เป็นของแต่ละประเทศนะครับมานะก็จะมีชื่อเมืองหลวงนะครับของแต่ละประเทศเนี่ยออกก็จะเอาเรื่องของเมืองแต่ละเมืองนะครับสถานที่ต่างๆเนี่ยตามแผนที่จริงนะครับก็จะเป็นแบบที่ทางตัวเกมนะครับให้อธิบายบอกว่า Metaverse นั่นเองครับซึ่งในแผนที่แต่ละแผนที่ครับในเมืองแต่ละเมืองเนี่ยเราสามารถซื้อที่ดินและก็สร้างตึกได้ตามสไตล์ของตัวเราเองได้ด้วยครับผมมีการสร้างตึกถ้าใครเคยเล่น The Sims มาก่อนนะครับก็จะคล้ายๆเลยนะครับก็จะมีการสร้างบ้านของตัวเอง สร้างเมืองของของตัวเองได้ครับซึ่งซึ่งเราสามารถนะครับเอาตึกเนี้ยไปทำกำไรต่อได้ครับผมซึ่งมันจะสามารถซื้อขายกันด้วยตัวโทเค็นได้ด้วยนะครับสำหรับตึกของเราและก็ที่ดินของเราโอเคครับเรื่องต่อมาเดี๋ยวผมจะขอพูดเลยละกันครับเริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะมีสำนักงานเล็กๆให้กับเรานะครับใน Metaverse นั่นเองเพื่อที่จะเก็บรวบรวมนะครับข้อมูลหรือทรัพย์สินของเราที่เรามีนั่นเองครับและอย่างที่สองครับก็คือในเรื่องของตัวละครนะครับในตัวละครเนี่ยก็จะมีตามด่านตามเลเวลก็จะมีตัวละครมีตัวละครเนี่ยก็จะสามารถซื้อหรือจากทางเกมได้นะครับซึ่งตัวละครก็จะกลายเป็นตัว NFT อีกเหมือนกันนะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill เฉพาะของแต่ละตัวออกไปครับที่จะสามารถนำไปใช้ในตัวกระดานนะครับกระดานที่เราใช้แข่งขันกันนั่นเองนะอย่างเรื่องที่สามครับก็คือเรื่องของโทเค็นนั่นเองครับโทเค็นเนี่ยเราเนี่ยทางตัวเกมนะครับเกมเศรษฐี สอง หรือ Metaverse เนี่ยก็จะใช้โทเค็นที่มีชื่อว่า MetaCash นะครับผมก็สามารถดูได้จากรูปภาพนะครับที่ผมสามารถนำมาให้กับเพื่อนๆได้นะอันนี้เป็นข้อมูลจากทางตัวเกมเลยนะครับซึ่ง MetaCash เนี่ยเราเนี่ยสามารถหาได้จากตัวในเกมของกระดานนะครับผมกระดานเนี่ยก็จะมีเป็นกระดานเกมที่เราเล่นนั่นแหละนะก็จะมีตัว ช่องต่างๆนะครับให้เราเดินนะครับและก็สามารถนำไปใช้จ่ายนะครับใน Metaverse ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินนะครับการซื้อตึกต่างๆนะซื้อไอเทมต่างๆในร้านค้าเนี่ยเขาก็จะใช้ในตัว MetaCash นะครับเป็นโทเค็นหลักเลย และก็ตัว MetaCash เนี่ยสามารถนำไปแลกนะครับแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญโทเค็นที่ใช้อยู่ในกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยจะเป็นกระเป๋าของ Netmarble นะครับอ่าถ้าใครเคยเล่น เอ สาม Steel Online หรือตัว ninokuni นะครับมาก่อนเนี่ยก็จะมีกระเป๋าตัว Netmarble หรือถ้าใครยังไม่มีนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดไว้ก่อนได้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเอา MetaCash ที่เราเล่นได้จากเกมเศรษฐีสองเนี่ยมา swap หรือเปลี่ยนเป็นโทเค็น Initium หรือ ไอ ที ยู นั่นเองครับเรื่องของที่สี่ครับก็คือเรื่องสำนักงานเล็กๆใน Metaverse เนี่ยเราทุกคนนะครับก็จะมีตัวอวตารให้กับเราด้วยครับให้เราเลือกอวตารว่าเราอยากจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออยากจะเป็นสไตล์แบบไหนนะครับเขาก็จะมีอวตารให้เราเลือกรวมถึงชุดแฟชั่นนะครับถ้าใครชอบชุดแฟชั่นเนี่ยเตรียมสตางค์หรือ กระเป๋าเงินของเราไว้ดีๆนะครับเราก็อาจจะสูญเสียในเรื่องของการซื้อแฟชั่นมาใส่ก็ได้นะครับสำหรับสายแฟชั่นเนี่ยก็รู้สึกค่อนข้างที่จะมีแฟชั่นสวยๆนะครับแต่ภาพผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่ครบนะสำหรับเรื่องต่อมานะครับก็คือตัวเกมกระดานนะตัวเกมกระดานเนี่ยเราจะดำเนินการเล่นนะครับด้วยการ์ดนะแทนลูกเต๋านะครับแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นภาคภาคแรกนะครับภาคแรกเนี่ยเราจะใช้ลูกเต๋านะครับในการโยนแล้วก็เอาแต้มได้จากลูกเต๋าเนี่ยเดินนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยหรือทางผู้พัฒนาเนี่ยเรียกง่ายๆเลยนะครับว่าเป็นการ์ดลูกเต๋านั่นเองครับทุกคนสามารถเดินบนกระดานเกมได้นะครับโดยการใช้การ์ดและสามารถสร้างโรงแรมหรือแลนด์มาร์คสุดหรูนะครับในตำแหน่งที่เราเนี่ยเดินไปถึงได้นั่นเองครับและก็จะได้รับผลพิเศษนะครับจากบล็อกอีกด้วยนะก็จะมีบล็อกต่างๆนะครับเดี๋ยวเรื่องบล็อกเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับเราจะสามารถเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยโดยทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับล้มละลายหรือเราเนี่ยจะสามารถครอบครองนะครับที่ดินได้มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเราถึงจะชนะได้นะครับในตัวบล็อกของเกมเนี่ยเราจะเห็นอยู่สี่บล็อกนะครับตอนนี้ก็คือทางผู้พัฒนาเนี่ยเอามาให้เราศึกษาก่อนนะครับก็คือมีแค่สี่บล็อกนะผมก็จะพูดในส่วนของสี่บล็อกนะครับบล็อกแรกเนี่ยก็จะเป็นบล็อกจุดเริ่มต้นนะครับถ้าเราเดินผ่านจุดเริ่มต้น หรือเดินมาถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะได้รับเงินเดือนนะครับอ่าถ้าเราเคยเล่นตัวเกมเศรษฐีที่เป็นที่เป็นกระดาษนะสมัยเด็กๆนะครับก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับเดินมาถึงจุดเนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนและก็เมื่อเรามาถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะสามารถนะครับเลือกสร้างแลนด์มาร์คได้นะครับถ้ายกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าเราสร้างเมืองอยู่กลางนะครับในช่องนี้แล้วเราเดินมาถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งหรืออัปเกรดบ้านให้เป็นบ้านสามหลังอะไรแบบนี้ครับถ้าเราเคยเล่นมาก่อนนะครับเราก็จะมองภาพออก และก็บล็อกที่สองเนี่ยก็จะเป็นบล็อกเกาะร้างนะครับบล็อกเกาะร้างเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราเนี่ยตัวที่สองนะครับบล็อกตัวที่สองเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราเนี่ยทอยลูกเต๋านะครับหรือการเปิดการ์ดเนี่ยออกมานะครับถ้าเราติด double สามครั้งนะครับหรือถ้าเรานะครับเดินไปถึงจุดบล็อกเกาะร้างเนี่ยเราเนี่ยก็จะไม่สามารถนะครับเดินกระดานได้สาม turn ถือว่าเป็นบล็อกที่แบบโคตรจะโหดเลยนะครับ อ่า ก็หยุดการเดินไปเลยนะครับสาม turn เนี่ย แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราจ่าย Marble นะครับ Marble เนี่ยก็หมายความว่าเป็นเงินที่ใช้อยู่ในตัวกระดานเกมนะครับผม ถ้าเราจ่าย Marble เนี่ยเราก็จะสามารถหนีออกจากเกาะได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับบล็อกที่สามครับก็คือบล็อกร้านค้านั่นเองครับบล็อกร้านค้าเนี่ยก็หมายความว่าหากเราเดินไปในจุดบล็อกของร้านค้าครับเราก็จะสามารถเลือกซื้อนะครับตัวการ์ดในร้านค้าหรือ item ต่างๆ ดีๆ ได้นั่นเองครับสำหรับบล็อกที่สี่เนี่ยก็จะเป็นบล็อกเที่ยวทางรถไฟนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราเนี่ยสามารถเลือกนะครับระหว่างพักหนึ่ง turn แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ที่เราต้องการไปได้ หรือเราจะจ่าย Marble นะครับจ่ายเงินตามราคาที่ทางตัวบล็อกเนี่ยเรียกมานะครับ เราก็จะสามารถย้ายไปยังพื้นที่ที่เราต้องการได้นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับที่ผมยกเข้ามาสำหรับเกมเศรษฐีสองนะครับวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับจะเปิดตัวครั้งแรกเลยครับ และก็อย่างเป็นทางการเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ไปทำกิจกรรมต่างๆครับหรือ AirDrop ต่างๆ ก็รีบไปทำนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบเก้า นะครับเปิดตัวจริงมาเราก็จะได้ของมาเล่นนะครับ มาเล่นตัวเกมเนี่ยให้ได้ไวกว่าชาวบ้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวเหรียญนะครับ ไว้ซื้อขายกันด้วย ถ้าใครต้องการที่อยากจะได้เมืองแต่วันแรกนะครับ หรืออยากจะได้ land นะผมคิดว่าวันแรกเนี่ยราคาน่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ก็แลกเป็นอินเทียมไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆนะครับสำหรับเกม Metaverse หรือเกมเศรษฐีสอง ผมจะนำรีบนะครับมาฝากให้กับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลที่สำคัญสำคัญ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เรากำลังจะเตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะไปเล่นตัวเกมเศรษฐีสองหรือ Metaverse นั่นเองครับ